เดี๋ยววันนี้นะจะมาทำให้ดูใช้อกไก่ทั้งหมดหนึ่งอกเหมือนเดิมครับส่วนตรงหนังเนี่ยเราจะไม่ใช้หั่นอกไก่ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อที่จะได้เอาไปปั่นได้ง่ายขึ้นครับต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้นัทลืมกดถ่ายนัทจะใส่เป็นข้าวสวยหนึ่งทัพพีครับแล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองเพิ่มรสชาติด้วยผงปรุงรสครับแล้วก็ตามด้วยพริกไทยใส่ตามใจชอบได้เลยเสร็จแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยครับวันนี้นะครับลูกชิ้นของนัทจะใส่สาหร่ายลงไปด้วยใช้เป็นสาหร่ายแผ่นอบแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็นำมาขยำขยำขยำให้มันแตกเลยนะครับสาหร่ายเนี่ยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับเสร็จแล้วก็ใส่สาหร่ายของเราลงไปครับแล้วก็นำไปปั่นอีกหนึ่งรอบให้ละเอียดแบบนี้นำไปแช่ตู้เย็นสามสิบนาทีนะครับเสร็จแล้วก็พร้อมต้มกันได้เลยให้เราตั้งน้ำให้เดือดเลยนะครับเสร็จแล้วให้เราเบาไฟรอจนน้ำนิ่งนะครับแล้วค่อยใส่ลูกชิ้นลงไปลูกชิ้นเนี่ยก็ปั้นได้ตามใจชอบเลยครับใครชอบก็จัดไปเลยต้มไปจนเราเนี่ยจะลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะครับแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับหรือว่าถ้าใครยังไม่กินนะทำใส่กล่องเอาไว้เก็บไว้ได้นานประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันแต่รับรองเลยครับว่าหมดก่อนห้าวันแน่นอนนี่จะผ่าให้ดูข้างในนะครับเนื้อคือแน่นมากที่สำคัญคือนุ่มมากแล้วก็เด้งมากครับจิ้มกับน้ำจิ้มไก่แบบนี้คือฟินมาก
เมนูนี้รับรองว่าใครทำก็อร่อยแน่นอนวุ้นเส้นอบหม้อดิน นัดเลือกใช้เป็นวุ้นเส้นอบหม้อดินของตาชอช้าง เพราะว่ามีเส้นพร้อมซอสในซองรสชาติเหนียวนุ่มรสชาติเนี่ยอร่อยโดยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม ที่สำคัญคือทำง่ายใช้เวลาแค่เจ็ดนาทีทางแบรนด์เขาไม่ได้มีแค่วุ้นเส้นอบหม้อดินเมนูเส้นอย่างอื่นเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันชอช้างเนี่ยขึ้นชื่อไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเส้นแล้วก็เรื่องซอสสำหรับใครที่อยากลองเนี่ยหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปไม่ว่าจะเป็นท็อปบิ๊กซีโลตัสเดอะมอลล์ทุกสาขาเนี่ยก็มีเหมือนกันส่วนตัวเนื้อสัตว์เนี่ยใครชอบกินอะไรก็สามารถเลือกได้เลยไม่จำเป็นว่าต้องใช้กุ้งอย่างเดียวเพราะว่ารสชาติเนี่ยก็จะเหมือนกุ้งอบวุ้นเส้นอยู่แล้วแต่ว่าคนที่แพ้อาหารทะเลเนี่ยก็สามารถทานได้เหมือนกันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยบอกเลยครับว่าใครทำก็อร่อยที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องเตรียมวัตถุดิบให้มันยุ่งยากแค่มีวุ้นเส้นอบหม้อดินตาชอช้างคือจบเลย
ทุกคนเนี่ยจำได้ไหมครับว่าตอนไปโรงเรียนเนี่ยช่วงไหนที่สนุกที่สุดแต่ละคนเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาที่สนุกแตกต่างกันออกไปนะบางคนก็จะเป็นช่วงเช้าช่วงกลางวันหรือว่าช่วงเย็นแต่ว่าถ้าเป็นของนัทเนี่ยจะเป็นช่วงกลางวันกับช่วงเย็นเลยครับเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยไปสายแทบทุกวันแล้วความสนุกในวัยเรียนของแต่ละคนเนี่ยนัทว่าก็จะไม่เหมือนกันนะอย่างบางคนที่เขาเป็นเด็กเรียนเนี่ยเขาก็จะมีความสุขเพราะว่าเขาเนี่ยได้ไปเรียนหนังสือแล้วเชื่อเลยครับว่าในทุกๆห้องเรียนเนี่ยจะมีเด็กที่เรียนเก่งมากเนี่ยอยู่หนึ่งคนหรือไม่ก็สองคนหรือเรียกได้ว่าเป็นตัวแบกของห้องเลยก็ว่าได้หรือความสนุกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราได้ไปเจอเพื่อนได้ไปเจอกลุ่มเพื่อนได้ไปนั่งเมาท์มอยซึ่งนัทคิดว่าข้อนี้น่าจะมีเยอะนะเพราะว่านัทเนี่ยก็เป็นหนึ่งในข้อนี้เหมือนกันพูดตรงๆเลยคืออยากไปโรงเรียนอ่ะเพราะว่าอยากไปเจอเพื่อนส่วนเวลาที่ชอบมากที่สุดนะก็จะเป็นตอนกลางวันกับตอนเลิกเรียนเพราะว่าช่วงพักเที่ยงทีไรเนี่ยต้องรีบกินข้าวให้ไวที่สุดนะเพราะกลุ่มเราเนี่ยจะได้ไปจองสนามฟุตบอลเป็นกลุ่มแรกถ้าไปช้านะบอกเลยว่าสนามเต็มหรือว่าถ้าวันไหนไปไม่ทันสนามบอลจริงๆเนี่ยพวกเราเนี่ยก็จะไปหมกตัวอยู่ในห้องสมุดเข้าไปอ่านหนังสือหรือเปล่าเปล่าครับเข้าไปตากแอร์ส่วนบางคนเนี่ยเข้าไปก็หลับแล้วถ้าวันไหนช่วงบ่ายเรียนคอมเป็นคาบแรกเนี่ยนัดกับเพื่อนๆเนี่ยจะรีบขึ้นไปอย่างไวเลยขึ้นไปเตรียมรอเรียนหรือเปล่าเปล่าครับขึ้นไปเปิดคอมลงเกมเคาน์เตอร์บอกกันเลยครับว่าเกมเคาน์เตอร์สมัยนั้นนะคือมันมากส่วนผัดพริกเผาเนี่ยก็ดูตามคลิปได้เลย
สมัยก่อนตอนที่ยังไม่โดนหมอห้ามกินหมูเนี่ยนัทเป็นคนที่โคตรชอบกินสเต็กหมูแล้วก็สเต็กเนื้อมากๆแต่ว่าคลิปนี้ไม่ทำกินเองนะครับทำให้คนที่บ้านกินส่วนของตัวเนื้อเนี่ยใครใช้ส่วนไหนก็ได้แล้วแต่ความชอบขั้นตอนแรกเราก็จะเอาหมักเนื้อกันก่อนเลยนัทเลือกใช้เป็นเกลือชมพูหิมาลายันเป็นเกลือชมพูที่มีโซเดียมต่ำกว่าเกลือปกติรสชาติจะอร่อยกำลังพอดีไม่เค็มมากเกินไป แล้วก็ตามด้วยพริกไทยดำตัวนี้จะเป็นพริกไทยดำแท้จากสวนบรรจุภัณฑ์เป็นแบบขวดฝาบดและมีฝาปิดกั้นความชื้นในตัวหมักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีระหว่างเราก็ไปทำตัวน้ำซอสกันเลยตัวซอสเนี่ยก็ทำไม่ยากใช้เนยลงไปผัดกับหอมใหญ่ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าตัวหอมใหญ่จะสุกเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยตามด้วยผงบาซอสเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าตัวซอสจะเหนียวตามด้วยการปรุงรสชาติได้เลยใส่เกลือแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลหล่อฮังก๊วยสารให้ความหวานแทนน้ำตาลให้พลังงานศูนย์แคลอรี่ที่สำคัญเนี่ยไม่กระตุ้นอินซูลินอีกด้วยเครื่องปรุงทั้งหมดเนี่ยนะใช้ของแบรนด์นิฟต้าแนะนำว่าให้มีติดบ้านเอาไว้ได้เลยพอทำตัวซอสเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มย่างเนื้อกันต่อใส่เนยลงไปเล็กน้อยหรือว่าถ้าใครไม่ชอบเนี่ยจะใช้เป็นน้ำมันก็ได้แต่ว่าถ้าใช้เป็นเนยเนี่ยตัวเนื้อจะมีกลิ่นหอมมากขึ้นเคยไปอ่านเจอมาว่าถ้าอยากย่างเนื้อให้อร่อยเนี่ยให้ย่างด้านละแค่สิบห้าวินาทีก็พอแต่ปกติแล้วคนที่บ้านจะชอบกินเนื้อค่อนข้างสุกงั้นขอย่างด้านละสามสิบวินาทีก็แล้วกันตัวเนื้อที่ได้ความสุกก็จะประมาณ medium well หรือว่าถ้าใครชอบเป็น medium rare เนี่ยก็ข้างละแค่สิบห้าวินาทีก็พอเด้อสำหรับใครที่สนใจเครื่องปรุงเนี่ยปัดไปที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นัดได้เลย
สมัยเรียนเนี่ยมีใครที่อยู่หอพักกันบ้างครับแล้วมีใครที่ชอบทำกับข้าวกินเองในช่วงที่อยู่หอกันบ้างครับส่วนนัดเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ไม่ชอบทำแต่ว่าถ้าไม่ทำเนี่ยก็คือไม่ได้กินเลยนะคือในช่วงเวลาที่นัดไปอยู่หอเนี่ยนัดจะได้เงินสัปดาห์ละห้าร้อยบาทสัปดาห์ละห้าร้อยบาทเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยวันละตั้งหนึ่งร้อยบาทมันก็น่าจะพอแต่ว่าสำหรับนัดอาจจะยังไม่พอครับคือนั้นไม่ได้บอกว่าห้าร้อยบาทเนี่ยจะไม่พอสำหรับทุกคนนะครับที่นั้นบอกว่ามันไม่พอสำหรับนัดเนี่ยคือนัดจะเล่าให้ฟังครับคือเงินห้าร้อยบาทเนี่ยถ้าใช้ในการกินอย่างเดียวอ่ะห้าร้อยบาทนั้นว่านัดใช้พอครับ
เผลอๆอาจจะเหลือเงินด้วยซ้ำ
แต่ว่ามันจะมีค่าจิปาถะอื่นๆเข้ามาด้วยครับอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับอย่างแรกเลยคือค่าชีตงานค่าทำรายงานซึ่งของพวกนี้นะครับก็จำเป็นต้องจ่ายอยู่แล้วครับสัปดาห์ละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปอันนี้คือยังไม่ได้รวมค่าของใช้ส่วนตัวในชีวิตประจำวันของเรานะครับเช่นค่าสบู่ค่ายาสระผมยาสีฟันแปรงสีฟันคือจะบอกว่าคนที่ใช้เงินห้าร้อยบาทในหนึ่งสัปดาห์พอเนี่ยในยุคนี้คือคุณโคตรเก่งเลยอะแล้วในช่วงที่อยู่หอนะโคตรชอบทำเมนูนี้เลยเพราะมันทั้งง่ายแล้วก็อร่อยบางครั้งก็จะทำเป็นไข่เจียวแบบนี้หรือว่าถ้าเบื่อก็จะเปลี่ยนเป็นไข่ดาวแล้วที่จะบอกคือมันอร่อยคนละแบบอะใครที่ยังไม่เคยลองกะเพราไข่เจียวแบบนี้นะครับแนะนำเลยครับคือมันอร่อยมากแล้วก็ประหยัดมากครับ
อ้าว สรุปแล้วเมนูนี้มีชื่อว่าอะไรไข่ระเบิดหรือว่าไข่ดาวทรงเครื่องหรือว่าบางคนเนี่ยก็จะเรียกว่าไข่ยัดไส้แต่เอาจริงๆไม่รู้เหมือนกันว่ามันยัดไส้ตรงไหนสมัยเด็กเนี่ยได้กินเมนูนี้บ่อยมากที่จำได้เนี่ยเพราะว่าเป็นเมนูที่ไม่ชอบเลยไม่รู้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยมีใครเป็นแบบนั้นหรือเปล่าที่ไม่ชอบกินผักเลยแม้แต่อย่างเดียวซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ไม่ชอบกินเมนูนี้เพราะว่ามีผักค่อนข้างเยอะมีทั้งมะเขือเทศหอมหัวใหญ่แล้วก็แครอทแต่ที่โบราณว่าไว้ว่าถ้าไม่ชอบอะไรเนี่ยมักจะได้อย่างนั้นน่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะจำได้เลยว่าสมัยเด็กเนี่ยได้กินเมนูนี้บ่อยมากก่อนไปโรงเรียนได้กินจนกลายเป็นเมนูโปรดที่ทำกี่ครั้งเนี่ยข้าวก็หมดหม้อแทบจะทุกรอบคุณย่าบอกว่าถ้าอยากให้อร่อยเมนูนี้ต้องใช้เป็นหมูสับติดมันเล็กน้อยแต่ว่าในคลิปนี้จะใช้เป็นสะโพกไก่บดเด้อแล้วก็ตัวไข่ดาวเนี่ยแนะนำว่าใช้เป็นไข่เป็ดหรือว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถใช้เป็นไข่ไก่แทนได้ใครชอบไข่ดาวสุกมากสุกน้อยแค่ไหนเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบเลยคุณย่าฝากเคล็ดลับมาบอกตัวแครอทถ้าไม่อยากให้แข็งเนี่ยแนะนำว่านำไปใส่ไมโครเวฟประมาณหนึ่งนาทีเสร็จแล้วค่อยนำมาผัดเด้อ
ร้านอาหารตามสั่งแถวบ้านทุกคนเนี่ยมีเมนูนี้หรือเปล่า แต่บอกไว้ก่อนเลยครับว่าแถวบ้านนั้นเนี่ยไม่มี ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงไม่มีหรือว่านัดเนี่ยสั่งเมนูไม่ถูก คือทุกครั้งที่อยากกินเมนูนี้นะนัดก็จะไปลองสั่งร้านอาหารตามสั่ง นัดเนี่ยก็จะสั่งว่าเอากะเพราไก่คลุกพิเศษไข่ดาวหนึ่งจานครับ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะทวนเมนูกลับมานะว่าเอากะเพราไก่พิเศษไข่ดาวใช่หรือเปล่า ไอเราเนี่ยก็ตอบกลับไปเลยครับว่าใช่ แต่ว่าเอาผัดกะเพราเนี่ยไปผัดรวมกับข้าวเลย ทางร้านเนี่ยก็ทำหน้างงๆนะ แต่ว่าพ่อค้าเนี่ยเขาก็ไปทำให้ ตอนที่ทางร้านเอามาเสิร์ฟเนี่ยสิ่งที่ได้คือกะเพราไก่จริงๆครับ แต่ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้เอาข้าวลงไปผัดพร้อมกับกะเพราที่พ่อค้าเอามาเสิร์ฟเนี่ยจะเป็นกะเพราไก่ราดข้าวแบบปกติเลย แต่ว่าสมัยเรียนตอนที่อยู่โคราชเนี่ยร้านอาหารตามสั่งเจ้าประจำเนี่ยก็คือร้านป้าแตนนัดเนี่ยก็ได้สั่งแบบนี้นะเอากะเพราไก่คลุกพิเศษไข่ดาวหรือว่ากะเพราหมูคลุกพิเศษไข่ดาวและสิ่งที่ป้าแตนทำนะพอแกผัดกะเพราใกล้เสร็จเนี่ยแกจะเอาข้าวสวยลงไปผัดพร้อมกับกะเพราเวลาแกทำเมนูนี้ทีไรนะบอกเลยว่าหอมไปทั้งซอยอ่ะเพราะว่ารสชาติที่ป้าแตนทำเนี่ยจะมีความหวานๆเค็มๆเด็กๆเนี่ยจะชอบกันมากและที่สำคัญเลยคือร้านป้าแตนเนี่ยให้เยอะมากสมัยก่อนอ่ะจำได้เลยว่าซื้อกล่องหนึ่งอ่ะแค่ยี่สิบบาทแล้วป้าแตนนี่คือให้จนแน่นกล่องให้จนจุกซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้แกยังขายอยู่หรือเปล่าเพราะว่านัดเนี่ยย้ายบ้านมานานแล้วส่วนใครนะครับที่ชอบกินผัดกะเพราน้ำฉ่ำๆนะให้ลองทำเมนูนี้ดูเพราะว่าน้ำกะเพราเนี่ยมันจะเคลือบกับเม็ดข้าวทุกเม็ดเลยกินไปเนี่ยอย่างฟิน
เมื่อคืนตอนถ่ายฟีดเล่นอยู่เนี่ยได้ไปเห็นช่องน้องตีกับพี่โคโค่เขาได้สอนทำไก่ทอดซอสเกาหลี วันนี้เนี่ยจะมาขอจัดสักหน่อย ใช้ไก่ส่วนสะโพกเอามาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยแต่ว่าอันนี้แอบใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ระหว่างรอเวลาหมักไก่เนี่ยก็ไปเตรียมแป้งสำหรับไว้ทอดไก่ได้เลย ในคลิปจะใช้แป้งสองอย่างคือแป้งทอดกรอบแล้วก็แป้งข้าวโพดเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำเย็น ตัวน้ำที่มาผสมแป้งเนี่ยแนะนำว่าใช้เป็นน้ำเย็นจัดตัวไก่จะได้กรอบนานๆตามด้วยใส่ไก่เสร็จแล้วก็นำมาพักเอาไว้ก่อนระหว่างนี้ก็ไปทำน้ำซอสกันได้เลยสำหรับตัวซอสเนี่ยก็ปรุงตามในคลิปนี้ได้เลยหรือว่าถ้าใครอยากรู้อัตราส่วนเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ได้สำหรับรสชาติเนี่ยก็จะมีความหวานนำแล้วก็มีความเปรี้ยวตามบอกเลยครับว่าสูตรนี้อร่อยมากผสมทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ไปทอดไก่กันได้เลยใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการทอดไม่ต้องรีบค่อยๆทอดไปเรื่อยๆที่สำคัญสูตรนี้ต้องทอดไก่ทั้งหมดสองรอบพอทอดรอบแรกเสร็จก็ให้นำไก่ขึ้นพักเอาไว้ให้เย็นเสร็จแล้วค่อยทอดรอบสองรอบที่สองแนะนำว่าใช้เป็นไฟแรงในการทอดทอดแค่แป๊บเดียวพอเด้อไม่ต้องทอดนานระวังไก่มันจะไหม้พอทอดไก่เสร็จเนี่ยก็ให้เทน้ำมันออกจากนั้นก็นำซอสลงไปผัดได้เลยเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าตัวซอสจะเดือดแล้วก็เหนียวตามด้วยใส่ไก่กรอบที่เราทอดไว้เมื่อกี้เสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยปิดท้ายด้วยพริกเขียวเม็ดใหญ่ทำให้ไก่ทอดของเรามีความหอมน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นโรยงาขาวเพิ่มลงไปเล็กน้อยเสร็จแล้วก็ปิดแก๊สเตรียมตักเสิร์ฟได้เลยพอได้ลองแล้วเนี่ยบอกเลยครับว่าสูตรนี้อร่อยมากเด็ดจริง confirm ถ้าใครยังไม่เคยลองเนี่ยแนะนำเมนูวันนี้นั้นมาเอาใจคนที่เบื่อข้าวแต่ก็ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะกินอะไรดีวันนี้นัดมีเมนูยำขนมจีนที่บอกเลยครับว่าน้ำยำเนี่ยเด็ดมากและใช้ปลาทูตัวใหญ่ทั้งหมดสองตัวนะครับพอทอดเสร็จแล้วก็นำขึ้นไปพักเอาไว้ก่อนระหว่างรอเนี่ยเราก็มาทำน้ำยำกันเลยนัดเลือกใช้เป็นปลาร้าพาราไดซ์ by ปลาหมึกเขามีมากถึงสองสูตรนะสูตรแรกจะเป็นสูตรของแซบโหนงส่วนสูตรที่สองเนี่ยจะเป็นสูตรแซบนัวซึ่งวันนี้นัดเลือกใช้เป็นสูตรแซบนัวเด้อแค่ได้กลิ่นตอนเทเนี่ยก็รู้แล้วครับว่าต้องนัวแน่นอนและอีกหนึ่งขวดที่ขาดไม่ได้นะครับน้ำปลาแท้ตาปลาหมึกฉลากเขียวจัดจ้านถึงใจเหมาะมากสำหรับยำตำดองต้มยำหรือว่าน้ำพริกเพิ่มความอร่อยจัดจ้านให้กับทุกเมนูและที่สำคัญนะครับน้ำปลาร้าสูตรแซบนัวเนี่ยหมักจากปลาทะเล จึงทำให้ได้น้ำปลาร้าที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เพิ่มความอร่อยแซ่บนัวให้กับอาหารทุกเมนู ใครที่เพิ่งหัดกินปลาร้าเนี่ยก็สามารถกินได้ครับ พอทำน้ำยำเสร็จเนี่ยก็นำทุกอย่างมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน หรือว่าถ้าใครชอบทานเผ็ดนะครับก็สามารถเพิ่มพริกป่นลงไปได้ ในส่วนของปลาทูนะครับคุณย่าฝากมาบอกว่าถ้าใครที่อยากได้ความมันเนี่ยให้ใช้เป็นปลาทูขนาดกลางนะไม่ต้องใช้เป็นปลาทูขนาดใหญ่แบบนี้ เพราะว่าปลาทูตัวใหญ่เนี่ยมันจะเค็มอย่างเดียวมันจะไม่ค่อยมีความมัน ถ้าใครที่ยังไม่เคยกินเนี่ยต้องลองจัดแล้วเด้อบอกเลยครับว่าน้ำยำเนี่ยแซ่บจริง เกิดมา ยี่สิบ กว่าปีเพิ่งรู้ว่าการต้มมาม่ามันต้องใช้สูตร และเมื่อคืนตอนสี่ทุ่มกำลังไถฟีดอยู่แล้วก็ดันไปเจอเมนูนี้มา ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อเมนูอะไรมาม่าไข่ข้นหรือว่ามาม่าไข่ตุ๋นอะไรสักอย่าง ในส่วนของตัวรสชาติมาม่าเนี่ยใครชอบรสชาติไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลย แต่วันนี้เลือกใช้เป็นรสต้มยำกุ้งน้ำข้นบอกเลยครับว่าน้ำซุปเนี่ยนัวมาก เอาจริงๆวิธีการทำเนี่ยมันก็จะเหมือนการต้มมาม่าแบบปกติแทบจะทุกอย่างเลย แต่ว่าสูตรนี้จะต้มตัวเส้นเอาไว้ก่อนเอาแค่ให้พอสุกไม่ต้องถึงกับเละ ในส่วนของเนื้อสัตว์เนี่ยใช้เป็นอกไก่บดนะครับหรือว่าถ้าใครใช้เป็นเนื้อหมูสับเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลย เมื่อคืนตอนดูในคลิปเนี่ยเขาใช้ไข่ไก่ทั้งหมดหกฟอง แต่ว่าในคลิปนี้นะใช้ทั้งหมดแค่สามฟองเด้อ หรือว่าถ้าใครที่อยากได้ความนัวมากๆเนี่ยก็สามารถเพิ่มไข่ไก่ลงไปอีกได้แล้วแต่ความชอบเลย ก่อนชิมเนี่ยก็คิดว่ารสชาติมันน่าจะเหมือนกับการที่เราต้มมาม่าปกติทั่วไป แต่ว่าพอได้ลองชิมแล้วบอกเลยครับว่ารสชาติเนี่ยมันนัวกว่าเดิมมาก ถ้าใครยังไม่เคยลองเนี่ยแนะนำเลยครับมันนัวกว่าเดิมจริงๆเด้อ สองสามวันที่ผ่านมาไถฟีดยังไงเนี่ยก็ต้องเจอเมนูนี้ แล้วไม่รู้ว่ามีใครเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะ จะชอบเห็นฟีดของกินเนี่ยช่วงดึกๆ แล้วเลื่อนไปยังไงเนี่ยก็จะต้องเจอกับร้านข้าวแกงของป้าติ๋ม แล้วบอกเลยนะครับว่ากับข้าวที่เห็นเนี่ยคือน่ากินทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดเนี่ยน่ากินไปหมด แล้วบวกด้วยกับการที่เราเนี่ยเห็นตอนดึกๆนะคิดดูแล้วกันครับว่ามันจะน่ากินมากขึ้นขนาดไหน แล้วระหว่างที่ไถฟีดไปเรื่อยๆเนี่ยก็ได้เห็นเมนูเมนูนึงน่าจะเรียกว่าหมึกทอดกระเทียมนะ เมนูนี้คือเห็นแล้วไม่ไหวจริงๆ คนที่เขาไปรีวิวเนี่ยเขาก็เลยได้สั่งเมนูนี้มา แล้วตอนที่เขาผ่าให้ดูนะบอกเลยว่าโอ้โหน่ากินมาก ดูไปเนี่ยก็หิวไปพอตื่นเช้ามาเนี่ยต้องรีบขับรถไปร้านข้าวแกงเลยครับ เพราะว่าคิดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับว่าอยากกินสักสี่ตัว พอไปถึงร้านเนี่ยก็น่าซีดเลยครับ เพราะว่าทางร้านเนี่ยเหลือหมึกทอดกระเทียมอยู่แค่ตัวเดียว ก็นั่นแหละครับเลยได้สั่งมากินอยู่แค่หนึ่งตัว แต่ว่านัดเนี่ยก็ยังไม่ได้หายอยากนะ พอกินข้าวเสร็จเนี่ยก็รีบตรงไปที่ตลาดสดทันทีเพื่อที่จะไปหาหมึกเนี่ยกลับไปทำกินที่บ้าน ที่เห็นหมึกตัวเล็กนี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าหาใหญ่สุดได้แค่นี้จริงๆ ส่วนเรื่องรสชาติเนี่ยเราก็ปรุงได้ตามใจชอบเลย ซึ่งก็ไม่รู้รสชาติเนี่ยจะมีความคล้ายป้าติ๋มหรือเปล่า แต่ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยไว้จะไปลองทานนะครับ คุณป้าร้านอาหารตามสั่งเนี่ยได้สร้างเรื่องอีกแล้ว เมื่อวานก็จะไปซื้ออาหารตามสั่งกินตอนเย็นเป็นปกติ แต่พอไปถึงก็เห็นมีกระดาษใบใหม่แปะอยู่ที่หน้าตู้กระจก แต่รอบนี้แปะชื่อเมนูว่าหมูไก่กระเทียมไข่ข้น ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นหมูกระเทียมไก่กระเทียมแล้วเอาไข่ข้นมาโปะข้างบน วิธีการทำมันก็จะเหมือนกับหมูกระเทียมแล้วก็ไก่กระเทียมแบบทั่วไปเลย ใครชอบรสชาติแบบไหนเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่ว่าถ้าเป็นนัดทำไก่กระเทียมเนี่ยต้องมีความหวานนำเล็กน้อย แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือซีอิ๊วดำถ้าใส่ไปเนี่ยจะทำให้ไก่กระเทียมของเราหอมขึ้นมาก แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบกลิ่นของซีอิ๊วดำเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้เด้อ แต่สิ่งที่คิดว่าแปลกที่สุดแล้วก็ไม่เคยเห็นร้านไหนทำมาก่อนเนี่ยก็คือพอไก่กระเทียมของเราใกล้จะสุกคุณป้าเนี่ยจะเอาไข่ไก่มาตีให้เป็นคล้ายๆกับไข่เจียวเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในไก่กระเทียมของเราเลย ใส่วนรอบๆกับไก่กระเทียมแบบนี้เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณสองนาที แต่ว่าตอนไปสั่งที่ร้านเนี่ยไข่มันจะมีความดิบกว่านี้ ใครที่ชอบไข่ดิบกว่านี้ก็ปิดฝาไว้ประมาณหนึ่งนาทีก็พอ ถ้าใครที่ยังไม่เคยลองเนี่ยแนะนำเลยเด้อ
เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่นัทได้ทำตำเส้นเล็กแล้วก็ตำเส้นใหญ่มีคอมเมนต์ขอมาเยอะมากนะครับว่าให้นัทลองทำตำมาม่าดูบ้างได้เลยครับเดี๋ยวนัทเนี่ยจัดให้วิธีการปรุงเนี่ยก็จะเหมือนตำเส้นเล็กแล้วก็ตำเส้นใหญ่ที่ผ่านมาเลยระหว่างที่ตำอยู่เนี่ยก็นึกขึ้นมาได้ว่าสมัยตอนเรียนประถมเนี่ยเคยมีร้านยำร้านแซ่บอยู่ที่หน้าโรงเรียนแทบจะทุกวันตอนหลังเลิกเรียนเนี่ยช่วงนั้นนัทกับเพื่อนเนี่ยจะบ้ากีฬาตีปิงปองมากเวลาที่เราเล่นปิงปองเนี่ยมันก็จะมีกฎนะห้าลูกออก สามศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าสอง ไม่รู้ว่ามีใครรู้จักหรือเปล่าแล้วระหว่างที่นัดรอคิวก่อนจะตีปิงปองเนี่ยก็จะไปซื้อส้มตำร้านป้าคนนี้มาตลอดแล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาจะขายเป็นถาดโฟมนะโฟมละเท่าไหร่เนี่ยก็ว่ากันไปแล้วของกินหน้าโรงเรียนอ่ะทุกๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันอร่อยเนี่ยแทบจะทุกอย่างเลยแต่ขอบอกตามตรงเลยครับว่าตำกี่รอบเนี่ยก็ยังสู้รสชาติป้าหน้าโรงเรียนไม่ได้สักทีป้าแกเนี่ยตำแซ่บเกิน เมื่อสองวันก่อนเนี่ยคนที่บ้านได้ไปเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีกันมาแต่ว่านัดเนี่ยไม่ได้ไปเพราะว่าติดงานครับแต่ว่าลุงก็ยังใจดีครับซื้อไก่ยออุบลมาฝากแล้วขอบอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูยอหรือว่าไก่ยอนะถ้าเป็นของจังหวัดอุบลนะคืออร่อยแล้วก็หอมมากแล้วก็เลยได้มานั่งคุยกันนะครับว่าได้ไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างคุยไปคุยมาเนี่ยก็ได้พูดถึงร้านไข่กระทะร้านหนึ่งขึ้นมาเราก็เอะใจว่าใช่ร้านเดียวกันกับที่เราเคยไปกินหรือเปล่าคุยไปคุยมาเนี่ยสรุปว่าใช่ร้านเดียวกันครับใครที่ไปอุบลเนี่ยก็น่าจะเคยกินไข่กระทะร้านนี้กันอยู่แล้วใช่หรือเปล่ามั้งแต่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าใครได้ไปอุบลคราวหน้านะแนะนำให้แวะลองทานเลยครับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับก็คงจะคิดว่าเฮ้ยไข่กระทะเนี่ยมันก็น่าจะเหมือนกันทุกที่หรือเปล่านัทขอบอกเลยนะครับว่ามันไม่เหมือนครับนัทไม่ได้บอกนะครับว่าไข่กระทะจังหวัดอื่นเนี่ยจะไม่อร่อยแต่ว่าสำหรับนัทเนี่ยร้านนี้คือรสชาติดีมากๆขั้นตอนนี้ให้เราหาไม้แหลมๆนะครับมาจิ้มตรงไข่แดงนะเพราะว่าเวลาที่เรานำไปใส่ในหม้อเนี่ยไข่แดงอาจจะระเบิดได้ครับพอได้ลองมาทำกินเองเนี่ยก็เหมือนได้นั่ง time machine ย้อนกลับไปกินที่จังหวัดอุบลอีกครั้งหนึ่งเลยครับราดด้วยซีอิ๊วขาวตามด้วยพริกไทยเสร็จแล้วก็ตักคำใหญ่ๆเข้าปากไปเลยครับ
ใครที่ชอบกินเมนูผงกะหรี่เนี่ยต้องไม่พลาดเมนูนี้ไก่อบผงกะหรี่บอกได้เลยครับว่าทำง่ายมากแล้วก็อร่อยมากสูตรนี้ตัวเนื้อไก่เนี่ยนุ่มชุ่มฉ่ำมากเตรียมสมุดปากกาจดสูตรได้เลยวันนี้นั้นเลือกใช้เป็นสะโพกไก่ทั้งหมดสามชิ้นหรือว่าถ้าใครชอบกินเป็นไก่ส่วนอื่นเนี่ยก็สามารถเลือกใช้ได้เลยปรุงรสชาติด้วยสามเกลือนมข้นจืดและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือวอสผงกะหรี่ตาปืนไขว้ใส่ใจในรสชาติหาซื้อได้ที่แมคโครบิ๊กซีโกโฮเซลและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศผสมคลุกเคล้าไว้เข้ากันจากนั้นก็นำไก่ไปหมักในตู้เย็นประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีพอหมักจนครบเวลาแล้วเนี่ยก็นำไปอบกันได้เลยนัดใช้ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาด้านละแปดนาทีอบทั้งหมดสองรอบพออบไก่รอบแรกเสร็จแล้วเนี่ยก็นำไก่ออกมาพลิกกลับด้านแบบนี้เสร็จแล้วก็ทาซอสที่เราหมักเอาไว้เพราะว่าตัวของไก่จะได้ส่งกลิ่นหอมแล้วก็มีสีสันที่น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นอย่าลืมนำไก่ออกมาพลิกกลับด้านด้วยนะระวังตัวไก่มันจะสุกไม่ทั่วถึงจากนั้นก็นำไก่ไปอบอีกหนึ่งรอบใช้อุณหภูมิเท่าเดิมบอกได้เลยครับว่าระหว่างอบเนี่ยกลิ่นเนี่ยหอมไปทั่วบ้านเลยพอครบเวลาก็เสร็จเรียบร้อยจัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้ตัวเนื้อไก่เนี่ยสุกทั่วถึงแล้วก็มีความชุ่มฉ่ำมากเมนูนี้ใครที่ชอบกินผงกะหรี่เนี่ยไม่ควรพลาด
มีใครเคยกินไข่ดาวแบบนี้บ้างคุณย่าเนี่ยเรียกว่าไข่ดาวหมูสับเช้าคุณย่าเห็นว่ามีไข่เป็ดเหลืออยู่เลยบอกให้นัทเนี่ยไปซื้อไก่สับมาเดี๋ยวย่าทำไข่ดาวไก่สับให้กินนัทเนี่ยก็ทำหน้างงๆแล้วถามย่ากลับไปว่าไข่เจียวไก่สับหรือเปล่าไม่ใช่ไข่ดาวคุณย่าเนี่ยก็ส่ายหน้าอย่างไวแล้วก็บอกว่าไข่ดาวนี่แหละพอคุณย่าพูดเสร็จเนี่ยก็ยิ่งงงไปใหญ่เพราะว่าเคยเห็นแต่ไข่เจียวหมูสับหรือว่าไข่เจียวไก่สับคุณย่าบอกว่าวิธีการทำเนี่ยมันก็จะเหมือนทำไข่เจียวทุกอย่างเลยแค่เราเนี่ยต้องแยกไข่แดงออกมาก่อนตีคุณย่าบอกว่าถ้าทำเป็นไข่ดาวเนี่ยแนะนำว่าใช้เป็นไข่เป็ดนะเพราะว่ามันจะมีความมันมากกว่าไข่ไก่หรือว่าถ้าใครที่หาไม่ได้จริงๆเนี่ยก็สามารถใช้เป็นไข่ไก่ได้จะกินกี่ฟองเนี่ยก็แล้วแต่เลย
ส่วนตัวเนื้อสับในคลิปนี้นะใช้เป็นอกไก่บดนะครับหรือว่าถ้าใครอยากใช้เป็นเนื้อหมูสับเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยพอได้ลองชิมแล้วเนี่ยรสชาติมันก็จะคล้ายๆกับไข่เจียวหมูสับแต่ว่ามันจะนัวขึ้นมากเพราะว่าเราเนี่ยได้กินไข่แดงไปด้วยยิ่งให้ได้บีบมะนาวแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปด้วยนะบอกเลยครับว่าอย่างฟินใครที่มีกุ้งเหลือในตู้เย็นแล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปทำเมนูอะไรดีลองจัดเมนูนี้ดูกุ้งกระเทียมไข่ดาวบอกเลยครับว่าอย่างฟินที่สำคัญคือทำง่ายมากเตรียมสมุดปากกาจดสูตรได้เลยขั้นตอนแรกก็เจียวกระเทียมให้หอมตัวกระเทียมเนี่ยใครจะปอกเปลือกหรือไม่ปอกเปลือกเนี่ยก็แล้วแต่เลยวันนี้นัดเลือกใช้เป็นกุ้งแม่น้ำเพราะว่ามันเหลืออยู่ในตู้เย็นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนเด้อหรือว่าถ้าใครจะเลือกใช้เป็นกุ้งอย่างอื่นเนี่ยก็เลือกได้เลยตามชอบปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทยผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพอผัดตัวกุ้งเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปทำตัวไข่ดาวกันต่อเลยวันนี้นัดเลือกใช้เป็นไข่ไก่ทั้งหมดสี่ฟองหรือว่าถ้าใครอยากได้ความมันเนี่ยก็สามารถใช้เป็นไข่เป็ดได้วิธีการทำเนี่ยมันก็จะเหมือนไข่ดาวทั่วไปเลยแค่ต้องแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกก่อนพอไข่ขาวเริ่มสุกก็เอากุ้งมาวางเรียงไว้แบบนี้เสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่แดงที่เราแยกไว้ใครชอบไข่แดงสุกขนาดไหนเนี่ยก็แล้วแต่เลยตามชอบกินคู่กับซอสแบบนี้บอกเลยครับว่าอย่างฟิน
หลังจากที่นัดลงคลิปลูกชิ้นอกไก่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ไปนะครับก็จะมีคอมเมนต์ที่ทำได้แล้วก็ทำไม่ได้แต่จะมีหลายคนนะครับที่สงสัยว่าใช้ข้าวขาวทำได้หรือเปล่าทำได้เหมือนกันครับเดี๋ยววันนี้นัดจะมาทำให้ดูใช้อกไก่ทั้งหมดหนึ่งอกเหมือนเดิมครับส่วนตรงหนังเนี่ยเราจะไม่ใช้หั่นอกไก่ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อที่จะได้เอาไปปั่นได้ง่ายขึ้นครับต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้นัดลืมกดถ่ายนัดจะใส่เป็นข้าวสวยหนึ่งทัพพีครับแล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองเพิ่มรสชาติด้วยผงปรุงรสครับแล้วก็ตามด้วยพริกไทยใส่ตามใจชอบได้เลยเสร็จแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยครับวันนี้นะครับลูกชิ้นของนัดจะใส่สาหร่ายลงไปด้วยใช้เป็นสาหร่ายแผ่นอบแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็นำมาขยำขยำขยำให้มันแตกเลยนะครับสาหร่ายเนี่ยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับเสร็จแล้วก็ใส่สาหร่ายของเราลงไปครับแล้วก็นำไปปั่นอีกหนึ่งรอบให้ละเอียดแบบนี้นำไปแช่ตู้เย็นสามสิบนาทีนะครับเสร็จแล้วก็พร้อมต้มกันได้เลยให้เราตั้งน้ำให้เดือดเลยนะครับเสร็จแล้วให้เราเบาไฟรอจนน้ำนิ่งนะครับแล้วค่อยใส่ลูกชิ้นลงไป
ลูกชิ้นเนี่ยก็ปั้นได้ตามใจชอบเลยครับใครชอบลูกเล็กลูกใหญ่ก็จัดไปเลย
ต้มไปจนกว่าลูกชิ้นของเราเนี่ยจะลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะครับแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับหรือว่าถ้าใครยังไม่กินนะทำใส่กล่องเอาไว้เก็บไว้ได้นานประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันแต่รับรองเลยครับว่าหมดก่อนห้าวันแน่นอนนี่จะผ่าให้ดูข้างในนะครับเนื้อคือแน่นมากที่สำคัญคือนุ่มมากแล้วก็เด้งมากครับจิ้มกับน้ำจิ้มไก่แบบนี้คือฟินมาก
เมนูนี้รับรองว่าใครทำก็อร่อยแน่นอนวุ้นเส้นอบหม้อดินนัดเลือกใช้เป็นวุ้นเส้นอบหม้อดินของตาชอช้างเพราะว่ามีเส้นพร้อมซอสในซองรสชาติเหนียวนุ่มรสชาติเนี่ยอร่อยโดยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มที่สำคัญคือทำง่ายใช้เวลาแค่เจ็ดนาทีทางแบรนด์เขาไม่ได้มีแค่วุ้นเส้นอบหม้อดินเมนูเส้นอย่างอื่นเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันชอช้างเนี่ยขึ้นชื่อไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเส้นแล้วก็เรื่องซอสสำหรับใครที่อยากลองเนี่ยหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปไม่ว่าจะเป็นท็อปบิ๊กซีโลตัสเดอะมอลล์ทุกสาขาเนี่ยก็มีเหมือนกันส่วนตัวเนื้อสัตว์เนี่ยใครชอบกินอะไรก็สามารถเลือกได้เลยไม่จำเป็นว่าต้องใช้กุ้งอย่างเดียวเพราะว่ารสชาติเนี่ยก็จะเหมือนกุ้งอบวุ้นเส้นอยู่แล้วแต่ว่าคนที่แพ้อาหารทะเลเนี่ยก็สามารถทานได้เหมือนกันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยบอกเลยครับว่าใครทำก็อร่อยที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องเตรียมวัตถุดิบให้มันยุ่งยากแค่มีวุ้นเส้นอบหม้อดินตาชอช้างคือจบเลย
ทุกคนเนี่ยจำได้ไหมครับว่าตอนไปโรงเรียนเนี่ยช่วงไหนที่สนุกที่สุดแต่ละคนเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาที่สนุกแตกต่างกันออกไปนะบางคนก็จะเป็นช่วงเช้าช่วงกลางวันหรือว่าช่วงเย็นแต่ว่าถ้าเป็นของนัทเนี่ยจะเป็นช่วงกลางวันกับช่วงเย็นเลยครับเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยไปสายแทบทุกวันแล้วความสนุกในวัยเรียนของแต่ละคนเนี่ยนัทว่าก็จะไม่เหมือนกันนะอย่างบางคนที่เขาเป็นเด็กเรียนเนี่ยเขาก็จะมีความสุขเพราะว่าเขาเนี่ยได้ไปเรียนหนังสือแล้วเชื่อเลยครับว่าในทุกๆห้องเรียนเนี่ยจะมีเด็กที่เรียนเก่งมากเนี่ยอยู่หนึ่งคนหรือไม่ก็สองคนหรือเรียกได้ว่าเป็นตัวแบกของห้องเลยก็ว่าได้หรือความสนุกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราได้ไปเจอเพื่อนได้ไปเจอกลุ่มเพื่อนได้ไปนั่งเมาท์มอยซึ่งนัทคิดว่าข้อนี้น่าจะมีเยอะนะเพราะว่านัทเนี่ยก็เป็นหนึ่งในข้อนี้เหมือนกัน พูดตรงๆเลยคืออยากไปโรงเรียนอ่ะเพราะว่าอยากไปเจอเพื่อน ส่วนเวลาที่ชอบมากที่สุดนะก็จะเป็นตอนกลางวันกับตอนเลิกเรียน เพราะว่าช่วงพักเที่ยงทีไรเนี่ยต้องรีบกินข้าวให้ไวที่สุดนะ เพราะกลุ่มเราเนี่ยจะได้ไปจองสนามฟุตบอลเป็นกลุ่มแรก ถ้าไปช้านะบอกเลยว่าสนามเต็ม หรือว่าถ้าวันไหนไปไม่ทันสนามบอลจริงๆเนี่ยพวกเราเนี่ยก็จะไปหมกตัวอยู่ในห้องสมุด เข้าไปอ่านหนังสือหรือเปล่า เปล่าครับ เข้าไปตากแอร์ ส่วนบางคนเนี่ยเข้าไปก็หลับ แล้วถ้าวันไหนช่วงบ่ายเรียนคอมเป็นคาบแรกเนี่ยนัดกับเพื่อนๆเนี่ยจะรีบขึ้นไปอย่างไวเลย ขึ้นไปเตรียมรอเรียนหรือเปล่า เปล่าครับ ขึ้นไปเปิดคอมลงเกมเคาน์เตอร์ บอกได้เลยครับว่าเกมเคาน์เตอร์สมัยนั้นนะคือมันมาก ส่วนผัดพริกเผาเนี่ยก็ดูตามคลิปได้เลย
สมัยก่อนตอนที่ยังไม่โดนหมอห้ามกินหมูเนี่ยนัทเป็นคนที่โคตรชอบกินสเต็กหมูแล้วก็สเต็กเนื้อมากๆ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ทำกินเองนะครับทำให้คนที่บ้านกิน ส่วนของตัวเนื้อเนี่ยใครใช้ส่วนไหนก็ได้แล้วแต่ความชอบ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาหมักเนื้อกันก่อนเลย นัทเลือกใช้เป็นเกลือชมพูหิมาลายัน เป็นเกลือชมพูที่มีโซเดียมต่ำกว่าเกลือปกติ รสชาติจะอร่อยกำลังพอดีไม่เค็มมากเกินไป แล้วก็ตามด้วยพริกไทยดำตัวนี้จะเป็นพริกไทยดำแท้จากสวน บรรจุภัณฑ์เป็นแบบขวดฝาบดและมีฝาปิดกั้นความชื้นในตัว หมักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีระหว่างเราก็ไปทำตัวน้ำซอสกันเลย ตัวซอสเนี่ยก็ทำไม่ยากใช้เนยลงไปผัดกับหอมใหญ่ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าตัวหอมใหญ่จะสุกเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยตามด้วยผงบาซอสเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าตัวซอสจะเหนียวตามด้วยการปรุงรสชาติได้เลยใส่เกลือแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลหล่อฮังก๊วยสารให้ความหวานแทนน้ำตาลให้พลังงานศูนย์แคลอรี่ที่สำคัญเนี่ยไม่กระตุ้นอินซูลินอีกด้วยเครื่องปรุงทั้งหมดเนี่ยนะใช้ของแบรนด์นิฟต้าแนะนำว่าให้มีติดบ้านเอาไว้ได้เลยพอทำตัวซอสเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มย่างเนื้อกันต่อใส่เนยลงไปเล็กน้อยหรือว่าถ้าใครไม่ชอบเนี่ยจะใช้เป็นน้ำมันก็ได้แต่ว่าถ้าใช้เป็นเนยเนี่ยตัวเนื้อจะมีกลิ่นหอมมากขึ้นเคยไปอ่านเจอมาว่าถ้าอยากย่างเนื้อให้อร่อยเนี่ยให้ย่างด้านละแค่สิบห้าวินาทีก็พอแต่ปกติแล้วคนที่บ้านจะชอบกินเนื้อค่อนข้างสุกงั้นขอย่างด้านละสามสิบวินาทีก็แล้วกันตัวเนื้อที่ได้ความสุกก็จะประมาณ medium well หรือว่าถ้าใครชอบเป็น medium rare เนี่ยก็ข้างละแค่สิบห้าวินาทีก็พอเด้อสำหรับใครที่สนใจเครื่องปรุงเนี่ยปัดไปที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นัดได้เลย
สมัยเรียนเนี่ยมีใครที่อยู่หอพักกันบ้างครับ แล้วมีใครที่ชอบทำกับข้าวกินเองในช่วงที่อยู่หอกันบ้างครับ ส่วนนัดเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ไม่ชอบทำแต่ว่าถ้าไม่ทำเนี่ยก็คือไม่ได้กินเลยนะ คือในช่วงเวลาที่นัดไปอยู่หอเนี่ยนัดจะได้เงินสัปดาห์ละห้าร้อยบาท สัปดาห์ละห้าร้อยบาทเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยวันละตั้งหนึ่งร้อยบาทมันก็น่าจะพอ แต่ว่าสำหรับนัดอาจจะยังไม่พอครับ คือนัทไม่ได้บอกว่าห้าร้อยบาทเนี่ยจะไม่พอสำหรับทุกคนนะครับ ที่นัทบอกว่ามันไม่พอสำหรับนัทเนี่ยคือนัทจะเล่าให้ฟังครับ คือเงินห้าร้อยบาทเนี่ยถ้าใช้ในการกินอย่างเดียวอ่ะห้าร้อยบาทนั้นว่านัทใช้พอครับ เผลอๆอาจจะเหลือเงินด้วยซ้ำแต่ว่ามันจะมีค่าจิปาถะอื่นๆเข้ามาด้วยครับ อย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยคือค่าชีตงาน ค่าทำรายงาน ซึ่งของพวกนี้นะครับก็จำเป็นต้องจ่ายอยู่แล้วครับ สัปดาห์ละเท่าไหร่ก็ว่ากันไป อันนี้คือยังไม่ได้รวมค่าของใช้ส่วนตัวในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เช่นค่าสบู่ ค่ายาสระผม ยาสีฟัน แปรงสีฟัน คือจะบอกว่าคนที่ใช้เงินห้าร้อยบาทในหนึ่งสัปดาห์พอเนี่ย ในยุคนี้คือคุณโคตรเก่งเลยอะแล้วในช่วงที่อยู่หอนัทโคตรชอบทำเมนูนี้เลย เพราะมันทั้งง่ายแล้วก็อร่อย บางครั้งก็จะทำเป็นไข่เจียวแบบนี้ หรือว่าถ้าเบื่อก็จะเปลี่ยนเป็นไข่ดาว แล้วที่จะบอกคือมันอร่อยกันคนละแบบอะใครที่ยังไม่เคยลองกะเพราไข่เจียวแบบนี้นะครับ แนะนำเลยครับ คือมันอร่อยมากแล้วก็ประหยัดมากครับ
อ้าว
สรุปแล้วเมนูนี้มีชื่อว่าอะไรไข่ระเบิดหรือว่าไข่ดาวทรงเครื่องหรือว่าบางคนเนี่ยก็จะเรียกว่าไข่ยัดไส้แต่เอาจริงๆไม่รู้เหมือนกันว่ามันยัดไส้ตรงไหนสมัยเด็กเนี่ยได้กินเมนูนี้บ่อยมากที่จำได้เนี่ยเพราะว่าเป็นเมนูที่ไม่ชอบเลยไม่รู้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยมีใครเป็นแบบนั้นหรือเปล่าที่ไม่ชอบกินผักเลยแม้แต่อย่างเดียวซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ไม่ชอบกินเมนูนี้เพราะว่ามีผักค่อนข้างเยอะมีทั้งมะเขือเทศหอมหัวใหญ่แล้วก็แครอทแต่ที่โบราณว่าไว้ว่าถ้าไม่ชอบอะไรเนี่ยมักจะได้อย่างนั้นน่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะจำได้เลยว่าสมัยเด็กเนี่ยได้กินเมนูนี้บ่อยมากก่อนไปโรงเรียนได้กินจนกลายเป็นเมนูโปรดที่ทำกี่ครั้งเนี่ยข้าวก็หมดหม้อแทบจะทุกรอบคุณย่าบอกว่าถ้าอยากให้อร่อยเมนูนี้ต้องใช้เป็นหมูสับติดมันเล็กน้อยแต่ว่าในคลิปนี้จะใช้เป็นสะโพกไก่บดเด้อแล้วก็ตัวไข่ดาวเนี่ยแนะนำว่าใช้เป็นไข่เป็ดหรือว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถใช้เป็นไข่ไก่แทนได้ใครชอบไข่ดาวสุกมากสุกน้อยแค่ไหนเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบเลยคุณย่าฝากเคล็ดลับมาบอกตัวแครอทถ้าไม่อยากให้แข็งเนี่ยแนะนำว่านำไปใส่ไมโครเวฟประมาณหนึ่งนาทีเสร็จแล้วค่อยนำมาผัดเด้อ
ร้านอาหารตามสั่งแถวบ้านทุกคนเนี่ยมีเมนูนี้หรือเปล่าแต่บอกไว้ก่อนเลยครับว่าแถวบ้านนั้นเนี่ยไม่มีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงไม่มีหรือว่านัดเนี่ยสั่งเมนูไม่ถูกคือทุกครั้งที่อยากกินเมนูนี้นะนัทก็จะไปลองสั่งร้านอาหารตามสั่งนัทเนี่ยก็จะสั่งว่าเอากะเพราไก่คลุกพิเศษไข่ดาวหนึ่งจานครับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะทวนเมนูกลับมานะว่าเอากะเพราไก่พิเศษไข่ดาวใช่หรือเปล่าไอเราเนี่ยก็ตอบกลับไปเลยครับว่าใช่แต่ว่าเอาผัดกะเพราเนี่ยไปผัดรวมกับข้าวเลยทางร้านเนี่ยก็ทำหน้างงๆนะแต่ว่าพ่อค้าเนี่ยเขาก็ไปทำให้ตอนที่ทางร้านเอามาเสิร์ฟเนี่ยสิ่งที่ได้คือกะเพราไก่จริงๆครับแต่ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้เอาข้าวลงไปผัดพร้อมกับกะเพราที่พ่อค้าเอามาเสิร์ฟเนี่ยจะเป็นกะเพราไก่ราดข้าวแบบปกติเลยแต่ว่าสมัยเรียนตอนที่อยู่โคราชเนี่ยร้านอาหารตามสั่งเจ้าประจำเนี่ยก็คือร้านป้าแตนนัทเนี่ยก็ได้สั่งแบบนี้นะเอากะเพราไก่คลุกพิเศษไข่ดาวหรือว่ากะเพราหมูคลุกพิเศษไข่ดาวและสิ่งที่ป้าแตนทำนะพอแกผัดกะเพราใกล้เสร็จเนี่ยแกจะเอาข้าวสวยลงไปผัดพร้อมกับกะเพราเวลาแกทำเมนูนี้ทีไรนะบอกเลยว่าหอมไปทั้งซอยอ่ะเพราะว่ารสชาติที่ป้าแตนทำเนี่ยจะมีความหวานๆเค็มๆเด็กๆเนี่ยจะชอบกันมากและที่สำคัญเลยคือร้านป้าแตนเนี่ยให้เยอะมากสมัยก่อนอ่ะจำได้เลยว่าซื้อกล่องหนึ่งอ่ะแค่ยี่สิบบาทแล้วป้าแตนนี่คือให้จนแน่นกล่องให้จนจุกซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้แกยังขายอยู่หรือเปล่าเพราะว่านัทเนี่ยย้ายบ้านมานานแล้วส่วนใครนะครับที่ชอบกินผัดกะเพราน้ำฉ่ำๆนะให้ลองทำเมนูนี้ดูเพราะว่าน้ำกะเพราเนี่ยมันจะเคลือบกับเม็ดข้าวทุกเม็ดเลยกินไปเนี่ยอย่างฟิน
เมื่อคืนตอนถ่ายฟีดเล่นอยู่เนี่ยได้ไปเห็นช่องน้องตีกับพี่โคโค่เขาให้สอนทำไก่ทอดซอสเกาหลีวันนี้เนี่ยจะมาขอจัดสักหน่อยใช้ไก่ส่วนสะโพกเอามาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยแต่ว่าอันนี้แอบใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีระหว่างรอเวลาหมักไก่เนี่ยก็ไปเตรียมแป้งสำหรับไว้ทอดไก่ได้เลยในคลิปจะใช้แป้งสองอย่างคือแป้งทอดกรอบแล้วก็แป้งข้าวโพดเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นตัวน้ำที่มาผสมแป้งเนี่ยแนะนำว่าใช้เป็นน้ำเย็นจัดตัวไก่จะได้กรอบนานๆตามด้วยใส่ไก่เสร็จแล้วก็นำมาพักเอาไว้ก่อนระหว่างนี้ก็ไปทำน้ำซอสกันได้เลยสำหรับตัวซอสเนี่ยก็ปรุงตามในคลิปนี้ได้เลยหรือว่าถ้าใครอยากรู้อัตราส่วนเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ได้สำหรับรสชาติเนี่ยก็จะมีความหวานนำแล้วก็มีความเปรี้ยวตามบอกเลยครับว่าสูตรนี้อร่อยมากผสมทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ไปทอดไก่กันได้เลยใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการทอดไม่ต้องรีบค่อยๆทอดไปเรื่อยๆที่สำคัญสูตรนี้ต้องทอดไก่ทั้งหมดสองรอบพอทอดรอบแรกเสร็จก็ให้นำไก่ขึ้นมาพักเอาไว้ให้เย็นเสร็จแล้วค่อยทอดรอบสองรอบที่สองแนะนำว่าใช้เป็นไฟแรงในการทอดทอดแค่แป๊บเดียวพอเด้อไม่ต้องทอดนานระวังไก่มันจะไหม้พอทอดไก่เสร็จเนี่ยก็ให้เทน้ำมันออกจากนั้นก็นำซอสลงไปผัดได้เลยเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าตัวซอสจะเดือดแล้วก็เหนียวตามด้วยใส่ไก่กรอบที่เราทอดไว้เมื่อกี้เสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยปิดท้ายด้วยพริกเขียวเม็ดใหญ่ทำให้ไก่ทอดของเรามีความหอมน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นโรยงาขาวเพิ่มลงไปเล็กน้อยเสร็จแล้วก็ปิดแก๊สเตรียมตักเสิร์ฟได้เลยพอได้ลองแล้วเนี่ยบอกเลยครับว่าสูตรนี้อร่อยมากเด็ดจริง confirm ถ้าใครยังไม่เคยลองเนี่ยแนะนำ เมนูวันนี้นั้นมาเอาใจคนที่เบื่อข้าว แต่ก็ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะกินอะไรดี วันนี้นัทมีเมนูยำขนมจีนที่บอกเลยครับว่าน้ำยำเนี่ยเด็ดมากและใช้ปลาทูตัวใหญ่ทั้งหมดสองตัวนะครับพอทอดเสร็จแล้วก็นำขึ้นไปพักเอาไว้ก่อน ระหว่างรอเนี่ยเราก็มาทำน้ำยำกันเลย นัทเลือกใช้เป็นปลาร้าพาราไดซ์ by ปลาหมึกเขามีมากถึงสองสูตรนะ สูตรแรกจะเป็นสูตรของแซบโหนงส่วนสูตรที่สองเนี่ยจะเป็นสูตรแซบนัว ซึ่งวันนี้นัทเลือกใช้เป็นสูตรแซบนัวเด้อ แค่ได้กลิ่นตอนเทเนี่ยก็รู้แล้วครับว่าต้องนัวแน่นอน และอีกหนึ่งขวดที่ขาดไม่ได้นะครับน้ำปลาแท้ตาปลาหมึกฉลากเขียวจัดจ้านถึงใจ เหมาะมากสำหรับยำตำดอง ต้มยำหรือว่าน้ำพริกเพิ่มความอร่อยจัดจ้านให้กับทุกเมนู และที่สำคัญนะครับน้ำปลาร้าสูตรแซบนัวเนี่ยหมักจากปลาทะเล จึงทำให้ได้น้ำปลาร้าที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆเพิ่มความอร่อยแซบนัวให้กับอาหารทุกเมนู ใครที่เพิ่งหัดกินปลาร้าเนี่ยก็สามารถกินได้ครับพอทำน้ำยำเสร็จเนี่ยก็นำทุกอย่างมาคลุกเคล้าให้เข้ากันหรือว่าถ้าใครชอบทานเผ็ดนะครับก็สามารถเพิ่มพริกป่นลงไปได้ในส่วนของปลาทูนะครับคุณย่าฝากมาบอกว่าถ้าใครที่อยากได้ความมันเนี่ยให้ใช้เป็นปลาทูขนาดกลางนะไม่ต้องใช้เป็นปลาทูขนาดใหญ่แบบนี้เพราะว่าปลาทูตัวใหญ่เนี่ยมันจะเค็มอย่างเดียวมันจะไม่ค่อยมีความมัน ถ้าใครที่ยังไม่เคยกินเนี่ยต้องลองจัดแล้วเด้อบอกเลยครับว่าน้ำยำเนี่ยแซ่บจริงเกิดมา ยี่สิบ กว่าปีเพิ่งรู้ว่าการต้มมาม่ามันต้องใช้สูตร แล้วเมื่อคืนตอนสี่ทุ่มกำลังไถฟีดอยู่แล้วก็ดันไปเจอเมนูนี้มา ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อเมนูอะไรมาม่าไข่ข้นหรือว่ามาม่าไข่ตุ๋นอะไรสักอย่าง ในส่วนของตัวรสชาติมาม่าเนี่ยใครชอบรสชาติไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลย แต่วันนี้เลือกใช้เป็นรสต้มยำกุ้งน้ำข้นบอกเลยครับว่าน้ำซุปเนี่ยนัวมาก เอาจริงๆวิธีการทำเนี่ยมันก็จะเหมือนการต้มมาม่าแบบปกติแทบจะทุกอย่างเลย แต่ว่าสูตรนี้จะต้มตัวเส้นเอาไว้ก่อนเอาแค่ให้พอสุกไม่ต้องถึงกับเละ ในส่วนของเนื้อสัตว์เนี่ยใช้เป็นอกไก่บดนะครับหรือว่าถ้าใครใช้เป็นเนื้อหมูสับเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลย เมื่อคืนตอนดูในคลิปเนี่ยเขาใช้ไข่ไก่ทั้งหมดหกฟอง แต่ว่าในคลิปนี้นะใช้ทั้งหมดแค่สามฟองเด้อ หรือว่าถ้าใครที่อยากได้ความนัวมากๆเนี่ยก็สามารถเพิ่มไข่ไก่ลงไปอีกได้แล้วแต่ความชอบเลย ก่อนชิมเนี่ยก็คิดว่ารสชาติมันน่าจะเหมือนกับการที่เราต้มมาม่าปกติทั่วไป แต่ว่าพอได้ลองชิมแล้วบอกเลยครับว่ารสชาติเนี่ยมันนัวกว่าเดิมมาก ถ้าใครยังไม่เคยลองเนี่ยแนะนำเลยครับมันนัวกว่าเดิมจริงๆเด้อ สองสามวันที่ผ่านมาไถฟีดยังไงเนี่ยก็ต้องเจอเมนูนี้ แล้วไม่รู้ว่ามีใครเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะ จะชอบเห็นฟีดของกินเนี่ยช่วงดึกๆ แล้วเลื่อนไปยังไงเนี่ยก็จะต้องเจอกับร้านข้าวแกงของป้าติ๋มแล้วบอกเลยนะครับว่ากับข้าวที่เห็นเนี่ยคือน่ากินทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดเนี่ยน่ากินไปหมด แล้วบวกด้วยกับการที่เราเนี่ยเห็นตอนดึกๆนะคิดดูแล้วกันครับว่ามันจะน่ากินมากขึ้นขนาดไหน แล้วระหว่างที่ไถฟีดไปเรื่อยๆเนี่ยก็ได้เห็นเมนูเมนูนึงน่าจะเรียกว่าหมึกทอดกระเทียมนะเมนูนี้คือเห็นแล้วไม่ไหวจริงๆ คนที่เขาไปรีวิวเนี่ยเขาก็เลยได้สั่งเมนูนี้มา แล้วตอนที่เขาผ่าให้ดูนะบอกเลยว่าโอ้โหน่ากินมากดูไปเนี่ยก็หิวไปพอตื่นเช้ามาเนี่ยต้องรีบขับรถไปร้านข้าวแกงเลยครับเพราะว่าคิดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับว่าอยากกินสักสี่ตัวพอไปถึงร้านเนี่ยก็น่าซีดเลยครับเพราะว่าทางร้านเนี่ยเหลือหมึกทอดกระเทียมอยู่แค่ตัวเดียวก็นั่นแหละครับเลยได้สั่งมากินอยู่แค่หนึ่งตัวแต่ว่านัดเนี่ยก็ยังไม่ได้หายอยากนะพอกินข้าวเสร็จเนี่ยก็รีบตรงไปที่ตลาดสดทันทีเพื่อที่จะไปหาหมึกเนี่ยกลับไปทำกินที่บ้านที่เห็นหมึกตัวเล็กนี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าหาใหญ่สุดได้แค่นี้จริงๆส่วนเรื่องรสชาติเนี่ยเราก็ปรุงได้ตามใจชอบเลยซึ่งก็ไม่รู้รสชาติเนี่ยจะมีความคล้ายป้าติ๋มหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยไว้จะไปลองทานนะครับ
คุณป้าร้านอาหารตามสั่งเนี่ยได้สร้างเรื่องอีกแล้ว เมื่อวานก็จะไปซื้ออาหารตามสั่งกินตอนเย็นเป็นปกติ แต่พอไปถึงก็เห็นมีกระดาษใบใหม่แปะอยู่ที่หน้าตู้กระจก แต่รอบนี้แปะชื่อเมนูว่าหมูไก่กระเทียมไข่ข้น
ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นหมูกระเทียมไก่กระเทียมแล้วเอาไข่คนมาโปะข้างบน วิธีการทำมันก็จะเหมือนกับหมูกระเทียมแล้วก็ไก่กระเทียมแบบทั่วไปเลยใครชอบรสชาติแบบไหนเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่ว่าถ้าเป็นนัดทำไก่กระเทียมเนี่ยต้องมีความหวานนำเล็กน้อย แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือซีอิ๊วดำถ้าใส่ไปเนี่ยจะทำให้ไก่กระเทียมของเราหอมขึ้นมาก แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบกลิ่นของซีอิ๊วดำเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้เด้อ แต่สิ่งที่คิดว่าแปลกที่สุดแล้วก็ไม่เคยเห็นร้านไหนทำมาก่อนเนี่ยก็คือพอไก่กระเทียมของเราใกล้จะสุกคุณป้าเนี่ยจะเอาไข่ไก่มาตีให้เป็นคล้ายๆกับไข่เจียวเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในไก่กระเทียมของเราเลย ใส่วนรอบๆกับไก่กระเทียมแบบนี้เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณสองนาที แต่ว่าตอนไปสั่งที่ร้านเนี่ยไข่มันจะมีความดิบกว่านี้ ใครที่ชอบไข่ดิบกว่านี้ก็ปิดฝาไว้ประมาณหนึ่งนาทีก็พอ ถ้าใครที่ยังไม่เคยลองเนี่ยแนะนำเลยเด้อ
เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่นัทได้ทำตำเส้นเล็กแล้วก็ตำเส้นใหญ่ มีคอมเมนต์ขอมาเยอะมากนะครับว่าให้นัทลองทำตำมาม่าดูบ้าง ได้เลยครับเดี๋ยวนัทเนี่ยจัดให้ วิธีการปรุงเนี่ยก็จะเหมือนตำเส้นเล็กแล้วก็ตำเส้นใหญ่ที่ผ่านมาเลย ระหว่างที่ตำอยู่เนี่ยก็นึกขึ้นมาได้ว่าสมัยตอนเรียนประถมเนี่ยเคยมีร้านยำร้านแซบอยู่ที่หน้าโรงเรียนแทบจะทุกวันตอนหลังเลิกเรียนเนี่ยช่วงนั้นนัทกับเพื่อนเนี่ยจะบ้ากีฬาตีปิงปองมาก เวลาที่เราเล่นปิงปองเนี่ยมันก็จะมีกฎนะห้าลูกออก สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า สอง